อย่างไรจึงจะมีขันตินะในหัวข้อที่3น่ะ เราแยกประเภทของความอดทน ตามเหตุว่ามีอยู่4ประการนะอดทนตามความลำบากตรากตรำอดทนต่อความเจ็บใจ ต่อทุกขเวทนาอดทนต่อความเจ็บใจแล้วก็อดทนต่ออำนาจของกิเลส นั่นจบไปแล้ว มาหัวข้อใหญ่หัวข้อที่4ทำอย่างไร จึงจะมีขันติกับเขามั่ง ทำอย่างไร จะทำอย่างไรจึงจะมีขันติก่อนอื่นเลยล่ะ อันนี้ไม่ว่าธรรมะข้อไหน ก่อนอื่นเลย ถ้าพูดแบบกำปั้นทุบดินไม่ว่าคำธรรมะข้อไหนก็ต้องอยู่ในความพิจารณา คือคำนึงถึงนะอยู่ในความพิจารณาพิจารณาอะไร พอ ถูกยั่วยุมั่งเจ็บอกเจ็บใจมั่งจะต้องอดต้องทนต่ออะไรต่ออะไรอย่างนี้นี่ สิ่งแรกที่จะต้องมาคำนึง คือ เรานี่เกิดมานี่ยังไงก็จะต้องเอาดีให้ได้เพราะฉะนั้นก็ คำนึงถึงความเป็นคนของเราเนี่ย ว่าเรากว่าจะมาเป็นคนได้เนี่ยมันยากนะ ผิดพลาดไปแล้วเดี๋ยวตกนรกไปเนี่ย ไปทำชั่วไปตกนรกไปเนี่ย เดี๋ยวมันไม่คุ้มนะ เพราะฉะนั้นจะต้องอดต้องทนกัน ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องก็ต้องทำกินเอาเองไม่โกงไม่ขโมยใครคำนึงถึงความเป็นคนของเรา ไม่เห็นแก่ยศถาบรรดาศักดิ์คำนึงถึงความเป็นคนของเราก็ไม่ตะเกียกตะกายไปทำไปบ้ายศบ้าอย่างตามเขา อะไรเหล่านี้ คำนึงถึงความเป็นคนของเราว่ามันได้มันโดยยากแล้วก็ สาวต่อไปอีกว่า แล้วไอ้ความเป็นคนของเราเนี่ย มันจะสูญไปนะ ถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะเป็นเครื่องรองรับพูดง่ายๆ กลัวนรกกลัวบาปให้เยอะๆแล้วเราจึงจะรักษาความเป็นคนของเราได้ ถ้าไอ้คนไหนมันคิดว่ามันแน่แล้วนรกไม่กลัวบาปไม่กลัวไอ้นี่แหละ จะไม่ได้เป็นคนอีก จะลงนรกเอางวดนี้ แต่เมื่อเราได้คำนึงถึงว่าไอ้ความเป็นคนของเราเนี่ยมันได้มาโดยยาก เพราะฉะนั้น ไอ้อะไรที่จะทำให้เราตกนรกเราเป็นไม่เอา คือกลัวบาปอายบาปขึ้นมา พูดง่ายๆแล้ว เมื่อคำนึงถึงความเป็นคนแล้ว ก็คำนึงถึงหิริโอตตัปปะด้วย เพราะฉะนั้น ไอ้อะไรที่จะทำให้เราตกนรกเราเป็นไม่เอา คือกลัวบาปอายบาปขึ้นมา พูดง่ายๆแล้ว เมื่อคำนึงถึงความเป็นคนแล้ว ก็คำนึงถึงหิริโอตตัปปะด้วย มีความอายบาปมีความกลัวบาปเดี๋ยวจะไม่ได้เกิดเป็นคนอีก แล้ว อดทน ต่อไอ้สิ่งที่มันมากระทบเรา นะ คำนึงถึงความเป็นคน ที่ได้มันโดยยากมีความอายบาปมีความกลัวบาปแล้วมันจะทำให้เราเนี่ย อดทนต่อความลำบากตรากตรำก็ได้ อดทนต่อทุกขเวทนาก็ได้ อดทนต่อความเจ็บใจก็ได้แม้คืนไม่อดทนต่อความเจ็บใจไปฆ่ามันเขาเดี๋ยวจะติดคุกติดตารางเดี๋ยวจะตกนรกไป อดทนต่ออำนาจกิเลสก็ได้ เพราะอดทนไปแล้วไม่รับสินบาทไม่ฆ่าสินบนไม่ไปยุ่งกับภรรยาใครอย่างนี้เราก็ได้ไม่ต้องตกนรก ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดไปความเป็นคนมันได้มายาก อันที่สอง ตั้งใจฝึกสมาธิไป ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ความอดทน ทั้งหมดที่ว่ามา จะไม่ว่าในกรณีใดๆ พื้นฐานของมัน อยู่ที่การฝึกสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิ ความอดทนมันจะมาไม่ได้ถึงขั้นที่เราต้องการ ฝากไว้นิดหนึ่ง ถ้าได้สังเกต ตั้งแต่เราเข้าวัดมา ตั้งแต่เราฟังเทศน์กันมาเป็นปีๆแล้ว ถ้าสังเกตเราจะพบว่าคุณธรรมต่างๆเนี่ย มันจะอยู่บนพื้นของขันติ แล้วขันติเนี่ยมันจะอยู่บนพื้นของสมาธิอีกที แล้วจะเมื่อขันติอยู่บนพื้นของสมาธิแล้วเนี่ย ขันตินี่แหละมันก็จะส่งสมาธิให้ดีขึ้น หรือว่าสมาธิดีขึ้นขันติก็จะดีขึ้นไปอีก เมื่อขันติดีขึ้นไปสมาธิก็ก้าวขึ้นไปอีกก็เหมือนอย่างกับ มือซ้ายล้างเมื่อมือซ้ายเปื้อนก็มือขวาล้าง เมื่อมือขวาเปื้อนก็มือซ้ายล้างถ้าเปื้อนสองมือก็สองมือก็ถูกัน มือซ้ายอุปมาเหมือนอย่างขันติ มือขวาอุปมาเหมือนอย่างกับสมาธิ มันผลัดกันล้างผลัดกันช่วยกันอยู่ สนับสนุนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ คุณธรรมทุกอัน จะให้ดีขึ้นมาได้ อยู่บนพื้นของขันติ ขันติอยู่บนพื้นของสมาธิแล้วสมาธิ ที่ดีก็จะต้องมีขันติ สมาธิที่มีอยู่แล้วจะก้าวหน้าต่อไปจะต้องมีขันติมารองรับ ขันติจะก้าวหน้าต่อไปจะต้องมีสมาธิมารองรับไล่กันไป เป็นขั้นๆไปอย่างนี้สลับกันไป เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เรามาวัด หลวงพ่อธรรมชโยหรืออาตมา จะต้องพยายามให้เราต้องนั่งสมาธิก่อนทุกที เพราะฉะนั้นการเทศการสอนของที่นี่ ภาคเช้าจึงนำในการทำสมาธิ ภาคบ่ายจึงเป็นเรื่องของ ศึกษาธรรมะกันเป็นหัวข้อหัวข้อไป ทำไมทำอย่างนั้นเพื่อต้องการให้สมาธินี้เป็นพื้นของขันติ เป็นพื้นของคุณธรรมอื่นๆต่อไป แล้วก็ขันติที่ได้อันนี้ คุณธรรมอื่นๆที่ได้มาก็จะเป็นเครื่องรองรับให้ สมาธิของเราก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โบราณท่านว่าอย่างนี้เลยวิธีฝึกขันติ อาตมาได้ยินเมื่อ เข้าวัดครั้งแรกเลย คุณยายบอกว่าถ้าจะฝึกสมาธิให้สำเร็จแล้วก็คุณ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านว่าคุณยายไม่ได้บอกว่าคุณยายว่า คุณยายบอกว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านว่าว่าอย่างนี้คนที่จะฝึกสมาธิได้สำเร็จนะ หนึ่งนะ ตานะ ให้ทำเหมือนอย่างกับตาไม้ไผ่ อะไรไม่ควรดูอย่าไปดูมัน ดูแล้วทำให้สะเทือนใจอย่าไปดู กิริยามารยาทของคนบางคนที่บนศาลานี่ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมที่มาวัดนี่ บางทีมันไม่ถูกใจเรา ดูแล้วเดี๋ยวไม่สบายใจ อย่าไปดูมัน หู ให้ทำเหมือนหูกระทะ ไอ้เรื่องที่ไม่ได้เรื่องอย่าไปฟังมันเลย คนโน้นนินทากันมั่ง คนนี้นินทากันมั่ง หรือเขานินทาพระมั่ง อะไรเหล่านี้ อย่าไปฟังมันเปล่าการมันไม่จะเป็นประโยชน์อะไรของเราเลย ตามันตาไม้ไผ่ หูมันหูกระทะ ท่านพูดต่อ กาย ทำให้เหมือนอย่างกับผ้าขี้ริ้ว กายทำเหมือนอย่างกับผ้าขี้ริ้วเช็ดเท้าสบาย คือ เวลามาวัด งานการอันใดที่ถ้าเราได้ร่วมทำไปแล้วมันเป็นบุญเป็นกุศลทำไปเถอะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นงานมีเกียรติไม่มีเกียรติมันเป็นบุญแล้วก็ทำไป กายเหมือนผ้าขี้ริ้วเช็ดเท้า ใจ ท่านบอกให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน แผ่นดินน่ะ ใครจะเอาน้ำหอมไปรดก็เฉย มันไม่ดีใจเสียใจเดี๋ยวหรอก ใครจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดมันก็เฉย มันไม่ได้ดีใจเสียใจได้หรอก ใจให้มันหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ทำครบสี่อย่างนี้แล้วล่ะก็ธรรมะข้อขันติมันจะบริบูรณ์ขึ้นมานะ มันจะค่อยๆบริบูรณ์ขึ้นมาเอง แล้วคุณธรรมอื่นๆมันจะตามมา คนอย่างนี้แหละ อยู่ทางโลกก็เจริญ จะอยู่ทางโลกไปมีสามีไปมีภรรยาก็จะเป็นสามีเป็นภรรยาชนิดพ่อพระแม่พระทีเดียว เพราะใจมันเป็นแผ่นดินซะแล้ว ผูกโกรธผูกเจ็บใครก็ไม่ผูก อภัยให้เขาเป็นพื้นไปเลย แล้วความดี ก็ทำซะเต็มที่ ไม่ขี้น้อยใจไม่ขี้ระแวงเป็นคนหูหนักคนใจหนัก คนคนนี้ อยู่ทางโลกมีครอบมีครัวก็เจริญ ออกบวชเป็นพระภิกษุก็ยิ่งเจริญ เพราะฉะนั้นทำให้มีในตัวกันให้ได้ อีกท่านหนึ่ง เป็นบุคคลในสมัยพุทธกาล ชื่อพระปุณณะ พระปุณณะนี่เป็นชาวสุนาปรันตะก็ ไอ้เจ้าเมืองนี้นี่รู้สึกจะอยู่ทางใต้ของประเทศอินเดีย คนทางภาคใต้ของอินเดียในแคว้นนี้ ก็ เป็นย่านที่ด้อยพัฒนาหน่อยในยุคนั้นนี่ มีกระทั่งว่าไอ้พวกมนุษย์กินคนน่ะก็มี ได้ชื่อว่าเป็นแคว้นที่คนดุคนร้ายมาก ไอ้เรื่องฆ่าฟัน กันน่ะเป็นธรรมดาเพราะมันยังกินเนื้อคนอยู่ไอ้แคว้นนี่ พระปุณณะ แต่เดิมเป็นพ่อค้า ชาวเมืองนี่ วันหนึ่งมาค้าขาย มากับน้องชายมาค้าขายที่เมืองสาวัตถี มาฟังเทศน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอฟังเทศน์จบเกิดศรัทธาก็เลยออกบวช ออกบวชเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งใจทำสมาธิ แต่ว่าไอ้ดินฟ้าอากาศ ไอ้สภาพสิ่งแวดล้อม ของในตัวเมืองเนี่ยท่านไม่คุ้น ท่านมันลูกทุ่งว่างั้นเถอะ มาอยู่กรุงแล้วมันไม่คุ้น เพราะฉะนั้นทำสมาธิเท่าไหร่เท่าไหร่ทำภาวนาเท่าไหร่มันไม่ได้ดีใจมันไม่หยุดใจมันไม่นิ่งใจมันไม่รวม วันหนึ่งก็มาลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าค่ะข้าพระพุทธเจ้าขอ ลากลับไปบ้านเมืองเดิมจะไปทำภาวนาที่นั่น พระพุทธเจ้าก็เลยท้วง ปุณณะ ไอ้บ้านเมืองเดิมของเธอนะบางคนมันดุดุทางนั้นเนี่ย ร้ายๆทางนั้นนะ พร้อมจะฆ่าพร้อมจะฟันกันทางนั้นเนี่ย เธอจะทนได้นะ พระปุณณะท่านก็ตอบได้พระยาค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยย้อนถามถ้าเขาด่าเธอปุณณะเธอจะทำยังไง พระปุณณะก็ตอบ ถ้าเขาด่าก็ยังดีกว่า ทุบกว่าตีด้วยฝ่ามือ เอามือทุบเอามือตี ถ้าด่าก็ดีกว่าทุบดีกว่าตีด้วยฝ่ามือ พระพุทธเจ้าก็เลยต้องถามต่อ แล้วถ้าเขาทุบเขาตีด้วยฝ่ามือเขาต่อยอันเนี้ย แล้วเธอจะว่ายังไงเธอจะทำยังไง ข้าพเจ้าก็จะนึกว่ามันก็ยังดีกว่าเอาก้อนหินก้อนดินทุ่มหัวทุ่มตัวดีกว่าเอาก้อนดินขว้างกัน แล้วถ้าเขาเอาก้อนดินก้อนหินขว้างแล้วเธอจะว่ายังไง ก็ยังดี กว่าเอา เอามีดเอาไม้ มาเชือดมาเฉือนมาแทงมาฟัน แล้วถ้าเขาเอามีดเอาไม้มาเชือดมาเฉือนมาแทงมาฟันเธอจะว่ายังไง ก็ไม่ว่าไงก็ขอบใจเขา ว่า ไอ้บางคนอยากจะตายนี่ต้องเที่ยวไปหาอาวุธหาหยูกหายามาฆ่าตัวตาย ไอ้นี่เขามาช่วยจัดการให้เสร็จเลยไม่ต้องไปหาอะไรเลยขอบใจมัน พระปุณณะท่านตอบอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลย ให้พรปุณณะเธอไปได้ไปเถอะ ไปเถอะ ถ้าเธอรักษาใจอย่างนี้ได้ไปเลย พระปุณณะท่านก็ไปกลับบ้านเดิมท่าน พอเข้าเขตเมืองนั้นเนื่องจากมันคุ้นกับบรรยากาศและท่านพร้อมที่จะทนอย่างนี้ซะแล้ว อยู่มาไม่นาน ทำภาวนาไม่นานใจท่านก็หยุดมันก็นิ่งความจริงแล้วมันหยุดมันนิ่งตั้งแต่ยังอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้ว คนเรานี่ไม่โกรธซะแล้วจะฆ่ายังขอบใจแล้วก็เลิกพูดกันแล้ว ทำไมท่านทึกได้อย่างนั้น นี่ก็ฟ้องพระปุณณะข้ามภพข้ามชาติมา ก็ฝึกอย่างกับเราอย่างนี้แหละ แต่ฝึกมามากกว่า เรานี่กำลังเดินรอยตามท่านอยู่เหมือนกัน เถอะ ไม่ก่อนตายก็พบต่อไปยังไงต้องได้อย่างกับท่านจนได้แล้วนะ สู้อดสู้ทนทำกันไป ท่านฝึกไม่นาน ก็เข้าถึงปฐมมรรค ฝึกต่อไปอีกเข้าถึงธรรมกายฝึกต่อไปอีกไม่ช้า ก็ได้เป็นพระอรหันต์เป็นกำลังสำคัญ ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเขตแคว้นที่คนดุๆเนี่ย แคว้นมนุษย์กินคนเนี่ย สำหรับเรื่องนี้มีข้อคิดฝากไว้อีกนิดนึง กับพวกเราเวลาทำสมาธิ บางวันทำสมาธิรู้สึกแหมมันได้ดีกายเบาใจเบารู้สึกมันสว่างนิมิตก็ ชัดขึ้นมา ถึงไม่ชัดก็รู้สึกมันสบายใจ ก็ตั้งใจอ้าวนะพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาแต่เช้าเชียว จะทำให้ดีกับเมื่อคืนนี้ พอตื่นขึ้นมาจริงๆมานั่ง ปรากฏว่านิมิตก็มาเห็นมูตู้เลย มูตู้เลยเมื่อยก็เมื่อย บางคนหงุดหงิด ว่าเราถ้ามันจะไม่มีวาสนาซะแล้ว ก็เลยเลิกทำนอนซะฉิบมั่งหงุดหงิดมั่ง นั่งทีไรก็ถ้าวันไหนฟลุกดีก็นั่งได้นานหน่อย วันนี้รู้สึกมันไม่ได้เรื่องเลยพานเลิกส่งไปเลย พวกนี้เนี่ยทั้งชาติก็เอาดีไม่ได้ แต่ตรงกันข้ามอันนี้ได้มาจากหลวงพ่อธรรมชโย ท่านสอนให้เอาตำราพระปุณณะมาใช้ พอนั่งปุ๊บ มันมืดตื้อ มันมืดขนาดนี้มันก็ยังดี ถ้ามันดีกว่ามืดยิ่งกว่านี้ แล้วก็นั่งไป หรือถ้ามันมืดจัดๆก็ยังดี มันไม่ถึงกับมึนหัว ไม่ถึงกับเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว หรือถ้าว่าบางวันมันนั่งมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมันมึนหัวก็ยังดีกว่ามันปวดหัวนะ บางวันพอนั่งมันปวดหัวก็ยังดีกว่ามันเป็นไข้วะ แล้วก็นั่งไปพอทำใจอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นแล้วสว่างขึ้นมา ทำอย่างนี้